สวัสดีครับ อยู่กับผม Notoshi นะครับ หรือ Arm เนาะวันนี้จะพามาดูวิธีอัปเดต Bootloader ของ Raspberry Pi 5 ว่าต้องทำยังไงกันบ้าง อันดับแรกเนาะคุณต้องมีตัว Raspberry Pi Imager ก่อน ดาวน์โหลดและติดตั้งลงเครื่องได้เลยครับ หลังจากนั้นเปิด Raspberry Pi Imager ขึ้นมา ขั้นตอนแรก Pi Device ก็เลือกเป็น Raspberry Pi 5 ตรง Operation System ตัวนี้เขาให้เราเลือก OS เนาะเราไปที่รูปประแจตรงนี้ครับ มันจะมีเขียนคำว่า Bootloader อยู่ข้างล่างเนาะก็กดเข้าไป จากนั้นเลือก Bootloader Pi 5 Family เนาะอันนี้จะมีให้เราเลือกอัปเดตหลายเวอร์ชันเลย ไม่ว่าจะเป็นตัว SD card หรือว่า NVMe หรือ Network Boot ใครที่ใช้ Raspberry Pi 5 อยู่ก็จะมีตัว hat ที่ต่อที่เป็น NVMe เนาะอันนั้นจะเหมาะสำหรับใครที่เอานำไปรัน node ก็จะใช้วิธีนี้กันซะส่วนใหญ่ หรือว่าต่อ USB boot อย่าลืมอัปเดต bootloader ด้วยเช่นกัน ก็เลือกตัว NVMe และ USB boot ตัวนี้ครับ ก็กดไป จากนั้นให้เราเลือก storage ก็เลือก storage device อย่าลืมเสียบ SD card ก็กดเลือก SD card ที่เราเสียบไว้กับเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเนาะ ก็กดเลือก device เลยครับ กดโอเค ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วกด next เขาขึ้นถามมี data อยู่ในนั้นไหม ก็ชัวร์ว่าเรา backup เรียบร้อยเนาะ ก็กด yes ไป จากนั้นรอสักครู่ครับ เขากำลังทำการแฟลชลง SD card ให้เรา โอเค อันนี้เสร็จแล้วเหลือขั้นตอน modify ละ โอเค ถ้ามันขึ้นอย่างนี้ก็แสดงว่าเรียบร้อยแล้วกด commit ไปนะครับ จากนั้นเอา SD card ที่เรา flash bootloader ใส่เข้าไปใน Raspberry Pi 5 ของเรา อย่าลืมถอด M.2 ก่อนเนาะ เพื่อจะให้มันบูตตัว SD card อย่างเดียว หลังจากมันทำการอัปเดต bootloader เสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าใครที่ต่อจอมอนิเตอร์อยู่ ในหน้ามอนิเตอร์มันจะขึ้นสีเขียวทั้งหน้าเลยนะ อันนั้นไม่ต้องตกใจ อันนั้นแสดงว่าทำการอัปเดต bootloader เสร็จแล้ว หรือว่าใครที่ไม่ได้ต่อจอนะ ก็ให้สังเกตไฟสัญญาณให้มันถ้าสีเขียวกระพริบสม่ำเสมอ แสดงว่าอัปเดตเสร็จแล้ว หรือถ้าใครยังไม่มั่นใจอีกก็รอมาสัก 5 นาทีก็ได้ แล้วค่อยถอดออก อันนั้นแสดงว่าเสร็จสิ้นแล้ว จากนั้นเราก็สามารถลง OS ที่เราต้องการได้เลย ไม่ว่าจะเป็น Umbrel Start 9 หรือว่าตัว OS อื่น ๆ ที่เราอยากจะลงใน Raspberry Pi 5 ก็สามารถทำได้เช่นกัน อันนี้ทริคง่าย ๆ ที่ทำให้ Raspberry Pi 5 เสถียรมากขึ้น วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย